พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ คำพยานชีวิตโดยคุณเชรี ฮาร์ทเวย์ ซักเคียสเชวัน แคนาดา ในหัวข้อเรื่องเหมือนนก ข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ ห้าสิบ ข้อ สิบเอ็ด เรารู้จักบรรดานกแห่งภูเขาทั้งหลาย และบรรดาสัตว์ในนาเป็นของเรา คุณเชรี ฮาร์ทเวย์ เป็นพยานว่า
เมื่อดิฉันตกงานกระทันหัน ดิฉันไม่มีรายได้ ดิฉันเฝ้าดูเงินเก็บที่ค่อยๆลดลง และความฝันก็สลายไป ดิฉันมีหนี้ท่วมท้น และจะนอนตื่นกลางดึกฝันถึงค่าใช้จ่ายมากมายที่จะต้องจ่าย เช้าวันหนึ่ง ดิฉันเหลือบมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นนกตัวเล็กๆส่งเสียงร้องเพลงอย่างร่าเริง และโบยบินไปตามสายลมสายฝน ดิฉันแปลกใจที่สิ่งมีชีวิตเล็กๆนี้ สามารถร้องเพลงและยุ่งวุ่นวายต่อไปได้ แม้อยู่ในสภาพอากาศที่อันตรายแบบนี้ ข้าพระองค์อยากเป็นเหมือนนกน้อยตัวนั้นจังพระองค์เจ้าข้า ดิฉันกระซิบ นกน้อยนั้นสามารถสรรเสริญพระเจ้าได้ท่ามกลางปัญหาความยุ่งยาก ดิฉันค่อยๆได้รับการเติมเต็มจากพระพรของพระองค์ ดิฉันก้มศีรษะอธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งที่ดิฉันยังมีอยู่ ดิฉันตระหนักว่าความกังวลไม่ได้ทำให้สถานการณ์ของดิฉันดีขึ้น ดิฉันต้องเดินหน้าต่อไป ทำชีวิตให้ยุ่งอยู่เสมอ สรรเสริญพระเจ้าที่ทรงดูแลดิฉัน และทำงานในชีวิตของดิฉันเสมอ แรงบันดาลใจจากนกทำให้ดิฉันจดจ่ออยู่กับการสรรเสริญพระเจ้า แทนที่จะปล่อยให้ความกังวลมาครอบครองใจ และขัดขวางไม่ให้ดิฉันนมัสการ และไม่ต้องเสียเวลาไปกับการกังวลใจในเรื่องการเงินของดิฉัน ดิฉันสามารถใช้ชีวิตเพื่อพระเจ้า ดิฉันเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุยกับศิษยาภิบาลว่า ดิฉันจะขอทำงานเป็นอาสาสมัคร ความช่วยเหลือทางการเงินเข้ามาอย่างช้าๆ หลังจากนั้น ดิฉันก็ร่ำรวยเพื่อน มีทักษะใหม่ๆเพิ่มขึ้น และมีความเชื่อที่เข้มแข็งในพระเจ้า ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าจะก้าวต่อไป และสรรเสริญพระเจ้าทุกวัน และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้ที่ตกงาน ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงสำแดงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายสามารถสรรเสริญพระองค์ด้วยใจและการกระทำในทุกวัน อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ